มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่ไม่มีคนขับคุณเชื่อไหม
สีแดง อ่ะ
อ่ะ
ไปเองได้แล้วเรื่องของเรื่องน่ะที่เห็นว่าไปเองได้มีพระนั่งอยู่ข้างๆด้วย
เออ
เป็นไปได้อย่างไรรถคันนี้มอเตอร์ไซค์คันนั้นมันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไรไปติดตามกันหน่อยครับ
เฮ้ย
คำถามเกิดขึ้นเลย
ว่า
ท่านมากับใคร
เฮ้ย
ใครเป็นคนขับเป็นคนบิดมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ
ไม่เห็นมีคนคนขับให้เลยอะค่ะ
โอ้แล้วดูตีโค้งด้วยนะ
รอรอไหนดูซิ
แต่เราดูดูดูจังหวะนี้ตีโค้งขึ้นมาญาติโยมสาธุสาธุกันเป็นแถว
เข้าโค้ง เอาไม่มีคนขับแล้วท่านก็ไม่ได้ขับเอง
อ่ะงั้นไปดูคอมเมนต์กันไหมผมชอบดูคอมเมนต์อยู่แล้วกับคลิปต่างๆ
เฮ้ย
คอมเมนต์แรกมาเลยแบบนี้ต้องสาธุเก้าเก้า
เออ
คุณดูสิไม่มีคนขับจริงๆ
จริงด้วย
แล้วพระท่านนั่งมาแบบนั้น
โอ้โห
บางคนคอมเมนต์บอกว่านี่แหละเป็นที่มาของคำว่า
คำว่า
รถพระขับ
บ้า
พระพระก็ไม่ได้ขับอ่ะ
รถพระธรรมสิ
เออถูกต้อง
ใช่ไหม เออยังไงเนี่ย
พระก็ไม่ได้ขับไม่ได้ทำอะไรเลย
เออแล้วถ้าพระไม่ได้ขับแล้วใครขับ
เออ
เอ้า
ผีขับเหรอ
ไม่อุ๊ยกลางวันแสกๆ
วีขนลุกแล้ว
นั่นน่ะสิกลางวันแสกๆผีมาไม่ได้
เออ อืม
เอาเป็นที่สงสัยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางคนวิเคราะห์หนักกว่าเดิมอีกเขาบอกว่านี่อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่พัฒนาแล้วเป็นระบบอัตโนมัติ
ไว้
อัตโนมัติ โอ้ย
<laughs>
ไผละขับรถให้เราสู
แต่ที่แน่ๆเนี่ย น่าจะเป็นรถแบบอัตโนนาโถ
อัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ค่ะ พระท่านก็ต้องพึ่งตัวเอง
จ้ะ
เอางี้ละกันใครมีคำตอบเกี่ยวกับคลิปนี้ว่า รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้มาได้อย่างไรแล้วพระท่านมากับใครกันแน่
ค่ะ
บอกหน่อยสิ
เออ
ไลน์มาบอกเราให้ข้อมูลเราหน่อย
ค่ะ
บอกตรงตอนนี้เราเล่าไม่ถูกแล้วนะ
สับสนแล้วอยากรู้มากเลยอะค่ะ
เออ
เออมีใครพอจะรู้ไหมคะ
อืมเกิดขึ้นได้ยังไง
มีใครพอจะรู้เรื่องนี้บ้างไหมคะ